ปุ้มปุ้ยน้ำตาไหลกวินแอบเอาของขวัญมาให้ที่โรงพยาบาล กลายเป็นคุณแม่เต็มตัวแล้วนะคะกวินและปุ้มปุ้ยค่ะ เนื่องจากว่าคลอดลูกชายอย่างปลอดภัยที่โรงพยาบาลสมิติเวชงานนี้ดูเหมือนว่าหลายคนอดอยากจะเห็นหน้าลูกชายแล้วนะคะ คุณแม่ก็ยังไม่พร้อมจะเปิดตัวลูกและค่ะเนื่องจากเคารพสิทธิ์ของเด็ก และอาจจะรอให้ลูกโตก่อนและขออนุญาตลูกถึงจะลงให้ทุกคนได้เห็น แม่ล่าสุดมีรายงานแล้วนะคะว่ากวินแอบซื้อนาฬิกาหรู ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เป็นของโปรดของภรรยาเลย เป็นของขวัญให้คุณภรรยาด้วยหลังจากคลอดลูกชาย และคนที่แบบว่าท้องมานานกว่า 9 เดือน พร้อมบอกว่าของขวัญที่เธอได้เป็นแม่แล้ว ที่เธออดทนมามากกว่า 9 เดือนทำเอาปุ้มปุ้ยดีใจถึงขั้นน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวแหละค่ะ ทางทีมงานเองก็มีบรรยากาศคลิปต่างๆมาให้ชมกันด้วยเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ